มามาขยับมาขยับมาซ้ายซ้ายมา นวดไปนวดไป
ค่อยๆนวดค่อยๆ
ดันไปดันไป อย่ากระจุกกันปืนอย่ากระจุกกัน ยิงปืนยิงปืน ปืนจับแค่ตัวปืนปืนจับแค่ตัวปืน
คุยกันมึงคุยกัน
มึงคุยกันข้างบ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 นดูข้างบนดูข้างบนเฮ้ยล้วงข้างบนหน่อยปิดปิดหน่อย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 ขวาขวาขวามือ พี่กึมใครใครยังใครยังไม่เต็ม
ไอ้ไซป่ะ
น่าจะเต็มหมดแล้วตอน
เต็มเต็ม
ไอ้ไซไปไหนอ่ะ
ไซหาย
ไอ้ไอ้ไซกระสุนใส่เต็มยังกระสุนได้กระสุนยัง
ยังพี่ยัง
เอาให้กระสุน
ห้าแปดหกครับห้าแปดหกห้าแปด
เหลือกี่แม็กเหลือกี่แม็ก
ยืมมาแต่งขับ
เหลือเหลือสามผมให้ไปหมดแล้ว
ไซมีอีกไหมกระสุน
ใส่หมดแล้วพี่เนี่ยตอนนี้มีสี่สิบเอ็ดแล้วพี่พอพอพอ
ใส่ให้มันเต็มใส่ให้มันเต็มเราเดี๋ยวไปเอาไปเบิกที่บ้านนิดหน่อยใส่ให้มันเต็ม
ได้ครับพี่ได้ครับ
แค่นั้นเองเบิกเบิกเห็นไหมถ้าได้ปุ๊บมันจะได้แบบไม่ไม่ไม่เปลืองมากเลยคือถ้ามึงไปช้ากว่าเขาถ้ามีสามตี้อย่างเมื่อกี้เขาถึงก่อนเรามีสามตี้เราไม่ควรเล่นปล่อยไปเลย
ครับพี่
ปล่อยไปปล่อยไปแต่ถ้าถ้าถ้าเราไปถึงก่อนแล้วเราแบบทำอะไรเร็วกว่าเขาอะชัวร์อันนี้เอาไว้เซตนะอย่ายิงมั่วนะใครไม่มีกอดไม่มีเพนบ้าง
มีไหมบอกบอกพี่ตอนเลย
กอดเพนใครหมด
พอพอ
ผมพอผมพอ
ใช้ไปอย่างละอันหนึ่ง
ผมใช้ไปแค่อย่างละสอง
แต่แต่ใช้น้อยอยู่นะพี่เมื่อกี้เพราะเราส่วนใหญ่มันใช้กระสุน
เออได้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 งั้นไปเก็บ
ผมใช้ไปแค่อย่างละหนึ่งอย่างละสองครับ
มันจะหนัก เอ ดี อ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
เออใช่
เอ ดี ใครไม่มีบ้าง
กระสุนอะ
เอ ดี
เอ ดี พี่พี่พี่ขาดสองสองเก้าเก้า
เอา เอ ดี ให้เต็มเลขอะไร
สองเก้าเก้า
มาใครใครเอาอีกมามาหาผมมาผมมีให้ด้วย
เลขอะไร
ใครเอา
เลขอะไรพูดต่อเลย เอ ดี ต่อเลยครับ
ให้เต็มสิบนะ
เต็มสิบอ่ะใครใครไม่เต็มสิบไหม
ครับขาดอันเดียว
กรอบเมาที่พี่มา
หนึ่งหนึ่งสองสอง
กระเป๋าอะไร
อันเดียวพี่
หาทำเลของตัวเองนะปืนอย่ายืนกระจุกกันนะมันยิงง่ายนะถ้ามันยิงยากๆอ่ะเล็งตรงนู้นเล็งตรงนี้หน่อยตายยากๆหน่อยเด้อตัวล้วงอ่ะลองเล่นดูเว้ยครั้งแรกจัดตี้ใหม่
ขาดหนึ่งไหมครับพี่
คันหนึ่งอะไรมันไปหาทำเลไอ้ไซมันไปหาทำเล
พันหนึ่ง
ไอ้ไซไปหาทำเลอยู่
ไม่ไอ้ไซอยู่ในพุ่มไม่เหรอไอ้ไซ
ขาดใครวะ
ไม่ไม่ขาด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 
อยู่ในพุ่ม
มึงฟังกูนะเล่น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 ตรงนี้นะเล่นเฉพาะหลังเสานะเล่นตรงเนี้ยโทนไว้เออขวาขวาเน้นขวาไว้นะเราค่อยกลืนไปเอออ้อมได้อ้อมนะมึงมึงเล่นตามเซนส์เกมมึงเลยอะคนทำไงอะ โฮไว้
สตาร์บ็อกซิ่งเปิดวันไหนน้อง
ไม่รู้ครับ อย่ายืนใกล้กันนะตัวปืนอ่ะ ไอเดี๋ยวกูดูหลังให้ มามาขยับมาขยับมาซ้ายซ้ายมา นวดไปนวดไป
ค่อยๆนวดค่อยๆนวดค่อยๆนวด
ดันไปดันไปอย่ากระจุกกันปืนอย่ากระจุกกัน
อย่ากระจุกกันอย่ากระจุก
ยิงปืนยิงปืนปืนจับแค่ตัวปืนปืนจับแค่ตัวปืน ไปเล่นไปเล่นเลยไปยิงให้เพื่อนไปยิงให้เพื่อน เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เฮ้ยคุยกันมึงคุยกัน
มึงคุยกันข้างบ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 นดูข้างบนดูข้างบนยิงข้างบนไปไปล้วงข้างบนดิไปล้วงข้างบนดิ เฮ้ยล้วงข้างบนหน่อยปิดปิดหน่อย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 ขวาขวาขวามือ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงตัวพี่ตอนนี้ไม่ต้องตอนนี้ไม่ต้องยิงนะ
ต้องยิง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  ซ้ำซ้ำ ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ตัวตัวพี่แบบ
ซ้ำซ้ำ
จังหวะนี้คุณต๊อตติคุณต๊อตติยิงยิงอยู่แล้วยังไง
ข้างหลังหลังมา ดิกเล่นไม้ดิกดิกเล่นไม้ ซ้ำซ้ำซ้ำร้อยหน่อย
ตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้วโอเค
โอเคเหลือห้องนั้น ซ้ำซ้ำ
กูเบรกให้
ซ้ำให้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 
ซ้ำซ้ำซ้ำเล่นไปมีดไม่ต้องเล่นแล้วให้ไม้
เปิดวันไหนน่องวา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 ว่าไม่รู้
สวยสวย
ก็ใส่ใส่
สุดยอด เก่งมาก
สตาร์บ็อกซิ่งเปิดวันไหนว้าวว้าวไม่รู้ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้คุณไม่รู้ผมก็ไม่รู้
เฮ้ยวันหลังเราเปลี่ยนมีดกันหน่อยนะเว้ยอย่าเอามาไปปิดตัวชุบ
อ่ากระเป๋าสองเก้าเก้าครับ
เอ่อแป๊บนึงนะครับ ได้เลยครับ
สองเก้าเก้าครับ
แต่เอาให้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผมเกี่ยวกับน้องๆครับน้องๆแบบเล่นรู้เรื่องครับ ใส่ใจในสิ่งที่บอกอะคุยกัน
ปืนปืนเรามันต้องขยับอีกอีกอีกนิดนึง
รออะไรอ่ะเมื่อกี้
ยิงไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ปืนมันยิงไม่ถึง
ไม่ไม่ตาตา
ต้องขยับเข้าไปสู้
ตอนตอนตอนถึงไง
ใช่
อืม
เห็นแล้ว เห็นเป็นผลจัดเลย
อืม
เห็นเขาล้มสามตัวเลยข้างหลังเมื่อกี้
ปืนเขาไม่ได้ยิงอ่ะพี่ผมเข้าไปแทงอ่ะแทงตูด
ไปไปสวย
สวยครับสวยครับทุกคนไป
เที่ยงคืนเอาใหม่นะไอ้ไต้
รถเราอยู่นู่นนี่หว่าพี่
มามาคิดถึงไอ้ลาวจังเล่นไอ้ลาวไปไหนแล้วผมไม่รู้อะ
รับใครไหมพี่
วางหนึ่งวางหนึ่งวางหนึ่ง
ไปด้วยไปด้วยโอ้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 ย
มามามา
ตีเดิมนะตีเดิมนะจำตีไว้ด้วยนะ
แต่มันต้องกระจายปืนแบบนี้พี่ตีสองมันไม่มีปืนแบบยิงไกลไง
ไม่ถึงยิงไกลได้มันก็ต้องมี เอ็ม เค ทู ด้วยมันต้องเป็น เอ็ม เค ทู กันด้วยเว้ย
ถึงบวกสาม เอ็ม เค ทู อ่ะดีสุดแล้วตอนเนี้ยถ้าได้อ่ะ
ใช่เป็น เอ็ม เค ทู ดีสุด ถ้าไม่มี เอ็ม เค ทู ไม่ไหวครับ เอ็ม เค ทู น้อยแก๊งเรา
เมื่อกี้พี่ต่อซ้ำโหดมากเลยนะพี่แบบสับไม้ปุ๊บซ้ำทีเดียวตายอ่ะ
แล้วพี่ขวดอ่ะพี่บอก
เออไอขวดไอขวดเก่งไอขวดเก่ง
ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
อ๋อ
อีกลูกได้ปะอีกอีกลูกเราได้ปะ
ไม่รู้พี่ต้องถาม
ลอง
อีกลูกอีกลูกได้ปะ
บอกบอกว่าไม่ต้องไปบ้านนะตีตีสองรวมคุยก่อนกูจะคุยเรื่องของ
ไอ้ตีสองตีสองลงคุยที่แลนด์หน่อยเด้อ